ทำยังไงแฟนฝรั่งขี้เหนียวมีบางคนเขาถามไปในกลุ่มนะคะ ในกลุ่มในการหาแฟนต่างชาติ วันนี้ก็เลยอยากจะมาไขปัญหาความเข้าใจในเรื่องนี้กัน ในตะวันตกฝรั่งนะคะ เวลาที่เขานั้นใช้เงินกัน เงินเดือนเขาออกมาเขาจะมีการวางแผนที่ชัดเจนเงินออกมาเดือนนี้นะคะหักไป 10-15% ไว้สำหรับการลงทุนตอนเกษียณอายุกันนู่นนี่ บางส่วนก็คือหักไปไว้ในการฉุกเฉิน ดังนั้นเงินเหลือเท่าไหร่ในหลายคนเขาก็คือพอใช้สำหรับในเดือนนั้น แต่เมื่อเงินเขาหมด เขานั้นจะไม่ได้ไปยืมญาติพี่น้องญาติโกโหติกาฝรั่งในหลายคนที่เป็นคริสเตียนเขาจะมีความหยิ่งทะนงในตัวเอง เขาจะพยายามช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุด ดังนั้นเขาก็เลยต้องใช้เงินอย่างระมัดระวังไม่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย มองมาที่สังคมไทยเรา สังคมไทยเรานะจะแตกต่างกับฝรั่งมาก เนื่องจากว่าสังคมบ้านเรานะในหลายๆคนนั้นรวมถึงพิมพ์ด้วยนะ ไม่ได้เติบโตมาแบบที่แบบว่าเขาสังคมสอนให้เรานั้น เก็บเงินไว้ฉุกเฉินเก็บเงินนู่นเงินนี่ก็คือเราไม่ได้มีการวางแผนที่ชัดเจน เมื่อเงินเราหมดนะ เราใช้หมดเราก็จะไปยืมพี่ยืมน้องยืมญาติโกโหติกาเขาไม่ให้ก็จะโกรธก็จะเคืองเขา ซึ่งมันแตกต่างกัน ดังนั้นนะก็คือมุมมองการใช้เงิน และการใช้ชีวิตมันต่างกัน คุณจะบอกว่าฝรั่งเขาขี้เหนียวเนี่ย มันก็ต้องดูด้วยนะคะว่ามันเป็นยังไง เขาใช้จ่ายเงินเป็นยังไง แล้วขณะที่ตัวเรานั้น เราใช้จ่ายเงินเรามีเงินเก็บไหมเรามีเงินลงทุน ตอนเราเกษียณอายุอะไรพวกนี้ไหมดังนั้นนะมันต้องมองให้ออกวิธีการใช้เงินที่แตกต่างกัน และสังคมการเติบโตมาที่แตกต่างกันด้วย